สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่เข้ามารับชมคลิปสาวเค้กเนาะทุกคนตั้งแต่มาแต่บุญทรงเฮอก็หาได้มาเกี่ยวข้าวหน้าผู้เจ้ามื้อนี้นะมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าผู้เจ้าเนาะเพราะว่าตั้งแต่มาแต่บุญทรงเฮอก็มีแต่ไปส่งแห้งค่ะเพราะว่าสาวเค้กเกี่ยวข้าวเธอก่อนนี่ก็เขามาซอยหลายแล้วก็มาแต่บุญทรงเฮอแล้วก็ไปซอยข้าวแล้วก็หาก็ได้มาเกี่ยวข้าวหน้าผู้เจ้ามื้อนี้ทุกคนแม้นว่ามันก้อยหมดแล้วมันลงหมดแล้วบ่เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคนและนี่ก็คือข้าวหน้าสาวเค้กเนาะมันก็เหลืองเต็มหมดแล้วย่างท้อแถวนี้นะทุกคนกับอยู่ทางเตอร์ผู้กะซี่เฮอนี่เดี๋ยวเฮาสิเฮาไปเบิ่งเคอๆเลยเนาะว่ามันลงซำเลอละอืมข้าวนะทุกคนเลยมันมีได้ลมไหนข้าวหน้าค่อยนะพอดีเกี้ยวเลยทุกคนได้ซำนี้นะอันถ้าแม่นจ้างเขาเกี่ยวกลางคืนก็ประมาณ ประมาณมื้อคืนหนึ่งสองคืนกันแล้วนะทุกคน ประมาณคืนหนึ่งป้าคันได้ประมาณสิบคนนี่ไงนี่ข้าวมันไม่ได้ล้มเพราะว่าเป็นจ้างเกี่ยวกลางคืนก็ได้ยังเท่านี้แหละแล้วก็อยู่ทางเตอร์ผู้ย่างอันสี่เฮอเท่านั้นแหละ นี่ทุกคนบัดนี้ก็เฮาก็ ฮอดเวลาพักเที่ยงแล้วเนาะ สิขึ้นไปหาเฮ็ดกินกินข้าวนะ ก็สิพาเบิ่งกัน คือภาพบรรยากาศอยู่นา ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ทิ้งและบ่ปะ วันนี้เฮาสิย่างขึ้นนะทุกคน โอ้ทุกคน นี่ นั่นนะ กองข้าว ข้าวนะคะก็ได้เท่านี้ท่านได้ปั้นขึ้นจากเธอทุกคนเลยถ้าปั้นพร้อมเดียวเมิดเลย สิถ้าเฮอซุ่มนี้แล้วก้อนจึงสิปั้น ถ้าเบิกปีนี้มันจะได้จักซอบ ข้าวหน้าเสาเค้กแต่ละปีก็ได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้แหละ ปีเริ่มมันได้แล้วก็แปดสิบเก้าสิบนะทุกคน ถ้าเบิ่งปีนี้มันสิได้เท่าเลอ ปีนี้น่าจะฮอดอยู่ประมาณเจ็ดสิบกะเบิ่งแต่ซื้อได้เพราะว่าเห็นข้าวแบบ มันก็งาม แล้วก็หลายนี่คือว่า เพราะว่าทางพุ้นก็ทันได้เกี่ยวเด้เฮาเกี่ยวเขาทาง อืม ของเขาก็ได้แค่นี้แหละ อืม เอาเพิ่มมาไอ้ประตูอยู่นี่ อืมทุกคนมันเฮาสิ ย่างขึ้น อยากกินน้ำแห้งอะ คอจนแห้ง อันนี้นะคือ เพลงน้อยๆทุกคน อ้ายค่อยนำมาปลูกอยู่นี่เพราะว่ามันมีสัญญาณ มันมีสัญญาณก็เลยมาปลูกตูบเสียซะ มะกะถินทุกคน ทุกคน นี่คือกงมะกะถิน มะกะถินพอดีกินกับตำมะฮุ่งแล้วแต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้เอามะฮุ่งมาตำซ้ำเนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวเอามะฮุ่งมาตำกินเห็นมะกะถินเลย พอดีกินมะกะถินกะ งามอ่อนพอดีกินกับตำมะฮุ่งเลย มื้ออื่นจึงเอามะฮุ่งมาตำกินเลย ฮ้อนฮ้อนแต่ก็มีร่มนะทุกคนนะ เมื่อวานนี้นะค่อยเราไปเกี่ยวข้าวค่ะ ไปเกี่ยวข้าวค่ะไปส่งแห้งค่ะแล้วก็ แดดฮ้อนอะไรนะ จนสิเป็นลม มื้อนี้น่ะไข้แน่ แดดมีแดดแล้วก็มีลมแน่ เฮ็ดเวะก็พอเฮ็ดอยู่ นี่ทุกคนมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเมนู โคซีนหมูเสิร์ฟผักกะหล่ำ ซื้อผักกะหล่ำ ผัก โอ้ยกินเลยซื้อผักกะหล่ำมากับกินกับตำโพ ไปกับผักต้นยา
บ้านนอก อยู่บ้านนอก
นี่ทุกคนอันนี้คือปิ้งปลา นี่ปิ้งปลา โอ้โห ลมจะพัดก้นหม้อ ลมพัดเข้า
ต้นมาแล้วเขา เอาไม่ทันแล้ว โอ้ลงหม้อก็แล้วข้าวไม่ทัน ต้นไม้ดอก
แล้วยังซื้อค่ะซื้อซื้อซื้อ โอ้ โอ้โห โอ้ อือหือ มันมันละไม่ปิ้งปลามันเลย
รู้คือมาแล้ว
ย่างอยู่
อ๋อ
นี่มันมัน ไม่ต้องเน่
ตัว เก่งงูมาแล้ว เดี๋ยวเขาเก็บเท่ใช่ไหม สมบัติก็มองนิดนึงแล้ว
หนังห้าคนเลยคนละเฮือพักตัวเขากัน นี่ทุกคนในคือตัวซีนหมูสเค้กวันนี้นะ <laughs> เขาบอกว่าสิน่ากินบ่เนาะ นี่ทุกคนมีมกปลาน้อย หอมหอม
แค่เสือมัน
ปลาขมอน ปลาขมอนปลาน้อย
ไปเจอแล้ว มาดูได้ อะไรจาน ก็กินกินแล้ว
นี่มันน่าซื้อมาด้วยกัน
มะขาม
อันนี้จะเข้มนะ
มันเต็มละ
อันนี้นะเข้มไหมอะ
โอ้ยเข้มกว่านี้ เต็มหางเลยโอ้ย
มันเห็นนะ
เราเนี่ย เอาเนี่ยหลายเนี่ย
อืมแบบนั้นแหละโทโบกได้โทได้
มาที่นี่มองถึงนี้ แล้วก็ไปส่งให้ประเกศประเกศมากนะ
ทุกคนตอนนี้สาวเค้กก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ก็ลงมาหานังเล่นอยู่แถวโฮมไม้นี่แหละ เค้กขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเฮอกำลังเจอน้องเค้ก บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า